อัปเดตแบบภพ30 ที่จะมีการมาใช้นะครับและปฏิบัติใช้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 เป็นต้นไป เอาจริงไหมผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำคอนเทนต์เรื่องอัปเดตภพ30 ด้วยนะ เพราะจริง ๆ แล้วนะครับในเพจกรมสรรพากรเนี่ยนะครับหรือตัวช่องทางคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มีการอธิบายรายละเอียดที่ค่อนข้างเคลียร์และเข้าใจง่ายแล้วนะแต่ดันมีคนตีความเข้าใจแล้วดันไปสื่อสารผิดไปนะครับว่าต่อจากนี้เราจะไม่ต้องแนบรายงานภาษีซื้อภาษีขายแล้วอีกหรือไม่คือเราลองมาดูอันนี้นะฮะแล้วงงมากเลยในการตีความว่าพี่ตีความไปถึงตรงนั้นได้ยังไงไปดูกัน นี่คือสิ่งที่กรมสรรพากรมีการสื่อสารนะครับว่าแบบภพ30 และใบแนบภพ30 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 69 เป็นต้นไป เขาจะเปลี่ยนทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน เปลี่ยนเป็นแค่นี้นะครับซึ่งที่ผมบอกว่าที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วมันก็ค่อนข้างเคลียร์แล้วคือมันก็ไม่ได้มีบอกแม้แต่อย่างเดียวว่าต่อจากนี้ไม่ต้องแนบรายงานภาษีซื้อภาษีขายอีกแล้ว ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่ไปตีความกันยังไง ดังนั้น 4 จุดครับ อย่างแรกครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาในแบบภพ30 คือเพิ่มแยกเข้ามานะครับ เพื่อให้มีการกรอกให้มันง่ายขึ้นแค่นั้นเองส่วนแก้ไขจุดที่2ครับคือกรณีที่มีการยื่นเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ทั้งมีการยื่นยอดซื้อหรือยอดขายขาดเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนมันจะไม่มีตัวสี่เหลี่ยมช่องอย่างเงี้ยเนี่ยช่องอย่างเงี้ยข้างบนเนี่ยนะครับ แต่เขาก็ได้มีการแอดเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มีการง่ายต่อการกรอกครับ ส่วนแก้จุดที่ 3 ก็คือในเรื่องของการขอคืนภาษีกรณีขอคืนเป็นเงินนะครับเขาจะให้เราขอคืนผ่านระบบพร้อมเพย์เท่านั้นก็มีความ อันการอธิบายที่มันชัดเจนมากขึ้นเท่าส่วนสาระสำคัญที่มีการแก้แล้วผมมองว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้เสียภาษีจริงๆนะครับนั่นคือการยื่นแบบตัวใบแนบ คือคอลัมน์ซ้ายเนี่ยเราสามารถยื่นแบบรวมสาขาได้แล้วนะครับ และรวมไปถึงกรณีที่มีการยื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ กรณีมีการยื่นเพิ่มเติมเนี่ยคุณสามารถยื่นแบบรวมสาขาซึ่งเมื่อก่อนนะครับมันต้องยื่นแยกนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าอันนี้ดีครับซึ่งก็รวมไปถึงการยื่นทั้งยอดซื้อที่เกินนะฮะยอดขายที่ขาด หรืออะไรต่างๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ คุณสามารถเขียนแยกสาขาต่อจากนี้ได้เลยอันนี้ผมว่าอำนวยความสะดวกซึ่งในการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มีบอกสักคำว่าต่อจากนี้ไม่ต้องแนบรายงานภาษีซื้อภาษีขายแล้วพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็ถือโอกาสเรามาอัปเดตกันนั่นเองนะครับแต่ในการอัปเดตนี้เราจะเริ่มใช้ครั้งแรกในวันที่ 1 มีนาคมปี 2569 เป็นต้นไปนะครับผมดังนั้นตอนนี้เรายังใช้ในรูปแบบเดิมก่อนนะส่วนที่คุณไปตีความว่าต่อจากนี้ไม่ต้องยื่นรายงานภาษีซื้อภาษีขายแล้วผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหนหรือมีการอัปเดตอะไรขึ้นมา แต่หากมีการอัปเดตผมว่าอัปเดตที่ดีที่สุดรอเป็นกฎหมายครับดีที่สุดครับก็หวังว่าดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับผมขอบคุณมาก